สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะให้ดูต้นทุเรียน ที่เราจะนำไปปลูกที่จังหวัดกำแพงเพชรฮ่าฮ่าฮ่า ที่นี่คือจังหวัดพังงาเนาะ แต่ว่าจะกลับบ้านอีก จะกลับบ้านค่ะสักประมาณอีกเดือนหนึ่งจะกลับบ้านเนาะเลยใจร้อน เขา พวกบ้านก็เลยซื้อมาไว้ ตั้งไว้อยู่นี่เจ็ดวันแล้ว เป็นยังไงเนาะทุเรียนพันหมอนทองค่ะ เป็นทุเรียนพันธุ์ดี เนี่ย พอดีว่าขุดสระไว้ที่บ้านเนาะได้สักสองปีแล้ว เลยมีความคิดว่าจะเอาต้นทุเรียนไปปลูกที่ขอบสระ เพื่อนๆคิดว่ายังไงเอ่ย แถวแถวจังหวัดกำแพงเพชรพอจะไปได้ไหมอ่ะ พอจะ ได้ลิ้มรสทุเรียนกับเขามั้งไหมที่ว่าเป็นฝีมือที่ตัวเองปลูกแล้วก็ ในถิ่นแบบจังหวัดกำแพงเพชรอ่ะมันจะเป็นภาคเหนือตอนล่างเนาะภาคกลางตอนบน ฝนไม่ค่อยเยอะหรอก ไม่เหมือนแถวจันทบุรีภาคใต้อะไรพวกเนี้ย แต่เราก็จะ อยากดันทุรังไง พอมีเพื่อน ลุงลุงเขาก็เคยปลูก เขาก็ได้กินนะเขาได้กินก็เห็นเขาได้กินนี่แหละเราก็เลยอยากจะ ลองสักตั้ง มันมีสองพัน น่าน่าว่าจะเป็นหมอนทองสักห้าต้นแล้วอีกพันหนึ่งน่าจะเป็น พันสาลิกายังไงไม่แน่ใจเนาะ ยังไงก็จะลองเอาไปปลูกดู พื้นที่ขอบสระมันจะเป็นหินหน่อยๆเป็นถ่ายเทน้ำอยู่เหมือนกันแหละ เนี่ย จะลองฝีมือตัวเอง มันจะมีต้น ต้นชมพู่ที่เตรียมไว้จะเอาไปปลูก อันนี้ตั้งไว้ที่นี่หลายเดือนแล้ว นี่แหละขึ้นบ้านเดือนหน้านี่แหละจะเอาไปด้วย ยังไงก็ ฝากช่องนี้ไว้สักช่องเนาะเพราะว่าเพิ่งทำ YouTube อ่าเพิ่งลงวิดีโอคลิปแรกเลย ทุกทีก็เป็นลง YouTube Short เรื่องการปลูกป่าอะไรก็ปลูกป่ามาแล้วเจ็ดปีเนาะแต่ไม่ค่อยได้เอามาลง YouTube สักเท่าไหร่ ไม่เคยลงเป็นวิดีโอเลย นี่แหละ ครั้งแรก ส่วนมากจะลงคลิปทั่วไปเนาะลง YouTube ก็ คลิปหมาคลิปอะไร ที่น่ารักน่ารัก เนี่ยทำไม ทางร้านเขาทำมาได้ดีมากเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาใส่ดินอะไรมั่ง น่าสนใจมากเลยกับธุรกิจปลูกต้นไม้เนี่ยธุรกิจเพาะกล้าไม้ เป็นอาชีพที่ ทำให้คนได้ปลูกต้นไม้เนี่ยเราชอบมากเลย นี่กล้ากล้านี่ประมาณสองร้อยกว่าบาทต้นหนึ่งเนาะ ทุเรียนหมอนทองเนี่ยแพง ยังไงก็จะเอาไปลง เอาไปลงดินเนาะเดือนหน้าที่ขอบสระจังหวัดกำแพงเพชร แต่น่าว่าจะปลูกกล้วยด้วย ปลูกกล้วยไว้รอบๆข้างเขาเพื่อเป็นพี่เลี้ยง การดูแลเราก็ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะเราก็ต้องกลับ มาทำงาน ต่างจังหวัดคือเอาต้นทุเรียนไปปลูกแล้วตัวเองก็ลงมาทำงานไง ก็ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกัน โอเคค่ะ ฝากกำลังใจให้ทุกคนเนาะที่ทำสวนทำไร่ ปลูกต้นไม้ปีนี้ก็ขอให้ราบรื่นในการ ทำเกษตรนะคะส่วนตัวเราเป็นคนปลูกป่าปลูกต้นไม้ปีนี้จะลองปลูกทุเรียนดู คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ